ยา อายา อายา อะเตะซ้าย เตะซ้าย อายา ไปกดอะไรให้ใบไม้ลูก เอาเตะซ้ายเตะซ้าย ไอ้ยาย มันเป็นอะไรครับคุณดาว คุณดีใจคุณจะได้ไปกรุงเทพเหรอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณได้เดินทางแน่นอนครับโอ้โหตกมันก่อนเดินทางครับผม อือหืออือหือ ในเวลาตกมันครับผม พ่อมาอยู่หมูก็ล่าเริงสิครับ โอ้ โอ้โจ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  รู้สึกว่าเชือกเชือกคอเส้นนี้จะสวยนะครับ อ๋อ หลากสีเลยครับ ยา อายา อายา อะเตะซ้าย เตะซ้าย อายา ไปกดอะไรให้ใบไม้ลูก เอาเตะซ้ายเตะซ้าย ไอ้ยาย อือหือ ใบไม้ใบเดียวผมก็เฟี้ยวได้นะครับแม่แม่ครับ เด็กอ้วนเอ้ยดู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  ดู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  ไอ้เนี่ยไอ้แน่ ไอ้แน่ อันอันแน่อันแน่อันแน่ ไปเดือดร้อนอะไรครับกับใบไม้ใบเดียวครับโอ้โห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  โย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  อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวงาหักเดี๋ยวงาหักลูกเดี๋ยวงาหักโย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  โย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 เออ เอาไงครับกับใบไม้ใบนี้ครับ เออเจอ แมน อืมอืมอืม อ๋อผมแค่ใบไม้ใบเดียวผมก็เฟี้ยวได้ครับดูโอ้โห ไอเด้อ ดาวครับ น้องดาวครับ น้องดาวครับ น้องดาวขอเสียงหน่อยครับ งาหักงาหักอ้วนงาหัก ขอเสียงเป็นแลนหน่อยแล้ว อ้วนครับขอเสียงเป็นแลนหน่อยแล้ว โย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  โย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 เออ เอาไงครับกับใบไม้ใบนี้ครับ เออเจอ แมน อืมอืมอืม อ๋อผมแค่ใบไม้ใบเดียวผมก็เฟี้ยวได้ครับดูโอ้โห ไอเด้อ ดาวครับ น้องดาวครับ น้องดาวครับ น้องดาวขอเสียงหน่อยครับ งาหักงาหักอ้วนงาหัก ขอเสียงเป็นแลนหน่อยแล้ว อ้วนครับขอเสียงเป็นแลนหน่อยแล้ว ขอเสียงเป็นแลนหน่อยแล้ว อ้วนจับอ๋อ อ้วนครับ นู่น โอ้โห ลีลาเยอะ อ๋อดูลีลา ดูลีลาผมซะก่อน ดูลูกเล่นผมซะก่อน ให้แม่ดูลูกเล่นผมก็ซะก่อนโอ้โห โอ้โห ผมคือผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโซ่ตั้งแต่เด็กแล้วครับ เออ เออ ฮักงาฮัก ฮักงา วัน งาจะฮัก ฮักแท้แท้ ฮักแท้แท้ โยโยโย เออ โอเค อ๋ออืม ไง เอาไง เอาไง เลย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  ผมคือผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโซ่นะครับ แม่แม่ครับ ตั้งแต่เด็กเลยครับ ผมเคยติดโซ่นะครับ สองสามครั้งนะครับ ผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดขาดแน่นอน โซ่เส้นนี้ขาด ขาดดูพลังมหาศาลของอ้วนนะคะ วันนี้คุณยังไม่ได้นั่งกอดเสาเถียงไงนะอ้วน เอาอีกแล้ว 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 นั่งลง อ่ะนั่งลงหน่อยเร็ว ไหนอ้วนนั่งลง นั่งลงหน่อยครับ นั่งลง action หล่อๆหน่อยครับเร็ว ไอ้ยะ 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 นั่งลงหล่อๆหน่อยแล้ว อ้วนครับ อ้วนครับ อีหยะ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  อ้วนครับขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยแล้ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ